สวัสดีครับ ปกติเราจะเจอกันทุกๆวันหยุดนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราก็มีโอกาสดีหน่อยหนึ่งเป็นข่าวที่มาด่วนนะครับ พอดีว่ามีพี่น้องเกษตรกรสอบถามผมเข้ามาว่า หัวหน้า ธกสเขาเปิดขายประกันภัยหรือยังนะครับ เป็นประกันภัยด้านพืชนะครับผมก็เมื่อประชุมกันเสร็จไปเมื่อตอนวันศุกร์นะครับ ผมได้รับแจ้งมาว่า ตอนนี้ธกสเขาเปิดขายประกันแล้วนะครับผมแต่ว่านะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อให้ต้องรีบไปซื้อนะครับ เพราะว่าเขาจะ ปิดรับ ขายประกันคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี้แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อรีบไปนะ สำหรับปีนี้นะครับผม เบี้ยประกันที่ท่านต้องจ่ายนะครับ ต้องจ่ายเองต่อหนึ่งไร่นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าต่อหนึ่งไร่ก็คือเขาแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งพื้นที่ความเสี่ยงต่ำนะครับ ถ้าเป็นอำเภอแวงใหญ่นะครับ ก็อย่างเช่น ตำบลแวงใหญ่ตำบลคอนฉิม อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงต่ำเพราะว่าไม่ค่อยเกิดภัยนะครับ จะขายให้พวกท่านในราคา ไร่ละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม สอง สอง ในพื้นที่ความเสี่ยงปานกลางนะครับ เช่น นะครับ เช่น ตำบลใหม่นาเพียงนะครับ ตำบลโนนสะอาดบางส่วน ตำบลโนนทองบางส่วนนะครับ ผม พวกนี้มีการเกิดภัยธรรมชาติบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงปานกลางจะ อัตราที่เราจะต้องจ่ายก็คือไร่ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม และสุดท้ายพื้นที่ความเสี่ยงสูง เช่น พื้นที่ตำบลโนนสะอาด หมู่สอง หมู่แปด หมู่เก้า หมู่สิบ หมู่สิบเอ็ด อันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูงเพราะว่าน้ำท่วมบ่อยนะครับ ท่วมประจำ ตอนนี้พวกนี้จะต้องซื้อในอัตราไร่ละ สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับผม สำหรับปีนี้นะครับผมผมดูแล้วรู้สึกว่าเบี้ยประกันอ่าเบี้ยที่เขาจะตัดจ่ายคืนให้เราถ้าเกิดอ่า น้ำท่วมหรือว่าฝนแล้งเนี่ยครับถ้าต้นข้าวในนาเราตาย ปีนี้จะจ่ายอยู่ที่อัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รู้สึกจะลดลงเนาะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเราจะได้อยู่อัตราไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเนาะเออปีนี้ลดลงนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจอยากซื้อรีบซื้อนะครับ ถึงเขาจะบอกว่าปิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาแต่เขาแจ้งออกมาว่า ถ้า การขายประกันเต็มวงเงินแล้วเขาก็จะปิดเลยนะครับผมอันนี้สำหรับเกษตรกรทั่วไปเนาะแต่สำหรับเกษตรกรท่านใดที่เป็นสมาชิกของธกสอยู่แล้วเขาจัดการให้โดยอัตโนมัติแล้วนะครับผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาสื่อสารกับพวกเรานะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ขอความกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ